สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เนี่ยหญิงจะพามาชมกับรถยนต์คันนี้เลย เป็น premium car อีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยหญิงต้องบอกเลยว่าคุ้มมากจริงๆนะ เพราะว่าคันนี้รถใช้ไปเพียงแค่หมื่นสองหมื่นโลนะคุณลูกค้า แต่ว่าคันนี้นะคะ ตอนป้ายแดงเนี่ยราคารถป้ายแดงนะอยู่สองล้านเจ็ด สองล้านแปดนะคะ วันนี้ราคาเหลือเพียงล้านต้นๆเท่านั้น แต่ว่าสภาพรถเนี่ยใช้ไปแค่หมื่นสองหมื่นโล ไม่คุ้มได้ยังไงใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยว่ารถจะสวยสดขนาดไหนกันเลยนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็น Mercedes-Benz สามห้าศูนย์ อี นะคะ เป็นรุ่น Plug-in Hybrid นั่นเอง พูดถึงรุ่นนี้นี่ต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ หน้ากระจังของเราเนี่ยมีความโฉบเฉี่ยวด้วยแบบว่า สัญลักษณ์ดาวของเราเลยนะคะ สัญลักษณ์แฉกของเราเลยเนาะแบบ หรูหราพรีเมียมมากๆจริงๆนะคะ ไฟหน้าเนี่ยก็จะมีแบบว่าเส้นสายสีฟ้าตรงในส่วนของตัวโปรเจคเตอร์ด้านในด้วยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาด้วยเนาะ แล้วก็คันนี้นะคะ มาพร้อมทะเบียนสวยด้วยนะคุณลูกค้า เพราะว่าทะเบียนเนี้ยก็คือซื้อเข้ามาใส่นะคะ ไม่ได้แบบว่าได้มาฟรีๆเนาะ อ่า แต่ว่าเราเนี่ยแถมฟรีให้กับลูกค้าท่านถัดไปเลยเนาะ ยางของเรานะคะ ก็ดอกยางเต็มๆอยู่เลยเนาะ แล้วก็เอ่อล้ออัลลอยของเราเนี่ยก็จะเป็นสเปคเดิมจากศูนย์ Mercedes-Benz นั่นเองนะคะ รถยนต์คันนี้เนี่ยหญิงต้องบอกเลยว่าเป็นรถยนต์ที่ติดสีเดิมทั้งคันนะคะ เป็นรถที่ติดสีเดิมทั้งคันตั้งแต่ป้ายแดงคือยังไม่มีการทำสีใดๆนะคะ เนี่ยคันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าเป็นรุ่น Plug-in Hybrid นั่นเองเนาะ อ่า ไฟเลี้ยวก็จะมีอยู่ที่ กระจกมองข้างแบบนี้ด้วยนะคะ นี่เลย อ่า คราวนี้นะ เดี๋ยวหญิงจะมานี่นะคะ ดูไฟเลี้ยวของเรา นี่เวลาอันนี้ก็คือเวลาหญิงกดล็อกรถนะคะ มันก็จะมีกระพริบตรงนี้เหมือนกันเนาะ กุญแจเนี่ยก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มาพร้อมด้วยที่หุ้มสีแดงแบบนี้เลยนะ คือกุญแจเนี่ยกริบมากๆนะคุณลูกค้า ด้านในเนี่ยไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ แล้วก็มีหนังหุ้มของเบนซ์มาด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ลองกดล็อกรถดูเนาะ กดล็อกรถเนี่ยตัวกระจกมองข้างของเราก็จะพับอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ เวลากดเปิดรถเนี่ยกระจกมองข้างของเราเนี่ยก็จะปลดออกมาแบบนี้เช่นกันนะคะ คันนี้เนี่ยภาษีพรบของเราก็จะหมดประมาณต้นปีหน้านะคะ อ่า คันนี้อย่างที่หญิงแจ้งเลยว่าเป็นรถยนต์ที่ติดสีเดิมๆ สวยมากจริงๆ ใหม่สดมากนะคะ ถัดมา อ่า ด้านท้ายนะคะ ไฟด้านท้ายของเราเนี่ยจะเห็น ถ้ามองใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเลยนะว่ามันเป็นตัวแบบเส้น แอล อี ดี หมดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าเป็นรุ่น ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันดีกว่า อันนี้หญิงกดจากที่รีโมทนะคะ ก็จะเปิดฝาท้ายออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายมีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันก่อนเนาะ อันนี้มีไฟมาให้หมดแล้วนะคะ
ไฟฉุกเฉิน
อันนี้ก็ใช้เวลาฉุกเฉินนะเวลาแบบ
ไฟฉุกเฉิน ก็แกะออกมาใช้
รถเสียหรืออะไรเงี้ย ก็แกะออกมาใช้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้หญิงหยิบเตรียมมาไว้ให้คุณลูกค้าดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัวปลั๊กอินนะคะ ที่ไว้เสียบชาร์จกับไฟบ้านนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีซองใส่แบบนี้มาให้ด้วยเนาะ
ที่อยู่นี้
ซองใส่แบบนี้เราก็จะเก็บไว้ในช่องนี้นะคะ อ่า แต่ว่าอันนี้ก็คือเราหยิบเตรียมออกมาไว้อัดคลิปให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินที่แถมมาตั้งแต่ตอนป้ายแดงนะคะ ก็ยังไม่เคยมีการใช้งานใดๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราให้ชุดนี้ไปด้วยเนาะ แล้วถัดมาก็เป็นผ้าคลุมรถนะคะ ผ้าคลุมรถอันนี้ก็ยังไม่เคยใช้งานเหมือนกัน เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยจอดรถไว้ในโรงจอดรถที่แบบหลังคาอย่างดีนะคะ ผ้าคลุมรถนี้ก็ยังก็เลยยังแบบไม่มีโอกาสได้ใช้เนาะ แต่ว่าเราก็แถมให้กับเจ้าของคนใหม่ไปด้วยเนาะ นี่แล้วเวลาเสียบชาร์จแบตเนี่ยก็คือช่องเสียบชาร์จไฟเขาก็คือจะเป็นช่องนี้นะคะ จะเป็นช่องนี้นั่นเองเนาะ อ่า นี่นะคะ ก็จะเป็นช่องนี้เขาก็จะมีแบบว่าปลั๊กมาให้เสียบเลย ปลั๊กตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ที่หญิง ที่หญิงหยิบให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะทำการเสียบให้ดูคร่าวๆนะคะ อ่า ก็จะเป็นเสียบเข้าช่องแบบนี้เลยเนาะ ง่ายๆ ไม่ยากค่ะ ประหยัดน้ำมันนะรุ่นนี้ แล้วก็ได้ความ
ตัวนี้ก็เสียบไฟบ้าน
หรูหราพรีเมียมด้วยเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นปลั๊กไฟบ้านนั่นเองนะคะ
ตัวนี้เสียบปลั๊กไฟบ้าน อ่าแล้วเสียบเข้านี่
อ่า หล่อๆแบบนี้เลย ราคารถหายไปเป็นล้านล้านกว่านะคะ คันนี้ล้านกว่า แล้วก็รถเนี่ยคือกริบมากอย่างที่หญิงแจ้งว่าสภาพป้ายแดงเลยนะ เพราะว่ารถเนี่ยติดสีเดิมทั้งคัน แล้วรถใช้ไปแค่หมื่นสองหมื่นโล เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยจะสวยสดขนาดไหน คือต้องบอกว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยคือกริบมากนะคุณลูกค้า เพราะว่า
หนู
เจ้าของคนเดิมเนี่ยแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะ
ป้ายแดง
คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เจ้าของคนเดิมเนี่ยคือแบบเน้นจอดเป็นหลักเลยนะ เพราะว่าเขามีรถที่ใช้ประจำอยู่แล้วด้วยนะคะ มีรถที่ใช้ประจำอยู่แล้วด้วยนั่นเองเนาะ คือแบบว่าออปชันพอเข้ามาภายในห้องโดยสารเนี่ยนอกจากความใหม่กริบของตัวรถแล้วเนี่ย ก็ในเรื่องของเขาเรียกว่าไงฟังก์ชันออปชันหน้าปัดต่างๆของตัวรถเนี่ยก็คือมาแบบครบครันนะคะ อันนี้ที่กล้องจับเนาะกับจับอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็น Engine Start นั่นเองเนาะกุญแจอยู่ในระยะเนี่ยก็สามารถกด Start รถได้เลยนะ ไม่ต้องใช้เสียบกุญแจนะคะ ใช้เป็น Engine Start แล้วเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวไฟหน้า ซึ่งตอนนี้เราปรับไว้เป็นออโต้นั่นเองนะคะ ห้องโดยสารเนี่ยคือต้องบอกว่าไม่มีริ้วรอยขีดข่วนใดๆเลยนะ อันนี้เป็นเบรกมือนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของฝาท้ายนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเซ็นทรัลล็อก เป็นปรับกระจกด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นปรับเบาะไฟฟ้าของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเดินหน้าถอยหลังเบาะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพนักพิงนะคะ อันนี้เป็นตัวหัวเนาะ พวงมาลัยเป็น multifunction แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ดันที่ดันหลังนวดหลัง อ่า นี่เลย แล้วก็พลาสติกตัวนี้ก็ยังเป็น ก็ยังไม่ได้แกะออกนะ จริงๆ อันนี้มันเป็นพลาสติกเหมือนของแบบพวกมอกอะไรเงี้ยนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ลองสแกนบาร์โค้ดแหละ แต่ว่าเขาติดมาให้ตั้งแต่ตอนป้ายแดงเนาะ แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นในเรื่องของเพจที่ป้ายแดงเขาติดมาให้นะคะ ซึ่งคันนี้ไม่ใช่รถเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นรถศูนย์เบนซ์นะคะ เป็นรถของศูนย์เบนซ์เลยเนาะ ไม่ใช่เป็นรถเกนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเห็นไหม คือใหม่มากจริงๆ เป็นพวงมาลัย multifunction ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ตัวหนังของเราเนี่ยคือไม่มีริ้วรอยเลยนะคุณลูกค้า ไม่มีริ้วรอยเลยจริงๆนะ แล้วก็หน้าปัดของเราเนี่ยมีความแบบหรูหราพรีเมียมมากๆนะคะ หรูหราพรีเมียมมากๆเลยเนาะ แล้วก็มาดูด้านหน้าของเรากันบ้างนะคะ อ่า อันนี้นะคะก็จะมีแบบว่า media ให้เลือกการใช้งานต่างๆ มี Navi มี Radio มี media นะคะ มีการเชื่อมต่อการโทรอะไรเงี้ย คือครบครันหมดนะคะ ซึ่งตัวที่เราจะเลื่อนหน้าจออันเนี้ยก็คือใช้เป็นอันนี้นะคะ นี่เลยเป็นตัว touch screen นะคะ ใช้งานง่ายมากคุณลูกค้า แล้วก็นี่ก็เป็นฟังก์ชันในการเลื่อนของตัวการใช้งานของเราเนาะ เนี่ยสวิตช์การใช้งานเยอะมากนะคะ มีม่านหลัง มีแบบว่า dynamic อะไรเงี้ย คือแบบเยอะมากจริงๆ แล้วอันนี้เป็นที่วางแก้วนะคะ เป็นที่วางแก้ว เป็นที่เสียบชาร์จแบต มีนาฬิกาให้ มีโหมด media อันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับหน้าจอนะคะ ถ้าเราไม่เลื่อนตรงนี้เราก็สามารถมากดอันนี้ได้นะคะ นี่เป็นช่องใส่ซีดี แอร์ก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เป็นช่องเก็บของเกี่ยวกับเอกสารนะคะ คุณลูกค้าก็จะมีคู่มือการใช้รถด้วย จะมีคู่มือการใช้รถด้วยนะคะ ก็ท่านไหนซื้อรถคันนี้ไป อยากได้รายละเอียดการใช้รถเพิ่มเติมก็อ่านคู่มืออันนี้ได้เลยนะ อ่านกันได้แบบง่ายๆเลยนะคะ มีคู่มือให้นะคะ ภายในห้องโดยสารกริบมาก มูลค่าหายไปเป็นล้านกว่านะ แต่ว่าได้รถในสภาพที่เรียกว่าเป็นสภาพแบบป้ายแดงเลยนะ อ่า อันนี้อย่างที่หญิงแจ้งเลยนะว่าเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นั่นเองนะคะ คือรถแบบว่าจอดเป็นหลักเลยเนาะ แล้วก็กริบมากจริงๆนะคะ ใครหาอยู่นี่คุ้มนะ คุ้มจริงๆ คือใช้ได้อีกยาวอ่ะ เพราะว่ารถสภาพเขากริบมากนะคะ สภาพเนี่ยหญิงพูดไม่ผิดเลยนะว่าเป็นสภาพป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ คราวนี้นะคะเรามาถึงในส่วนของราคากันบ้างเนาะราคาคันนี้นะคะตอนนี้ราคาพิเศษนะเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคุณลูกค้าจากป้ายแดงเนี่ยสองล้านเจ็ด สองล้านแปดนะรถใช้ไปวิ่งไปแค่เนี้ยแต่ว่าหายไปล้านกว่าแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะยังเป็นแบบว่าสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยเนาะฟรีดาวน์แล้วก็จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะคะอันนี้ก็คือคำนวณให้ยาวสุดเป็น แปดสิบสี่ งวดนั่นเองเนาะส่วนถ้าท่านไหนต้องการซื้อสดเนี่ยก็ไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดสี่เก้า เท่านั้นเลยนะคุณลูกค้าก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz คันนี้ได้โดยที่แบบว่า ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ก็ได้นะคะถ้าไปซื้อแบบรถที่อื่นอาจจะต้องมีเพิ่มเงินดาวน์นะแต่ว่าคันนี้ในราคาที่หายไปแบบนี้กับสภาพรถป้ายแดงแบบนี้นะคะสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลยผ่อนแค่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะคะท่านไหนสนใจเนี่ยก็ทักมาสอบถามกันได้เลยเนาะ ส่วนถ้าท่านไหนอยู่ใกล้กับร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองนะคะสามารถแวะมาดูรถจริงได้เลยร้านหญิงเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปากใต้แล้วก็ห้างฟาซิโอนั่นเองนะคะห่างจากสองจุดนี้โดยประมาณสัก สี่ร้อย เมตรนั่นเอง เราก็ห่างจากเดอะมอลล์บางแคนะคะประมาณ ห้า กิโลเมตรถ้าท่านไหนมาไม่ถูกเนี่ยก็สามารถ search Google Map เป็นชื่อร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองรถมือสองได้เลยเนาะหรือโทรหาหญิงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เจ็ด สี่ แปด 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 นั่นเองนะคะแล้วก็อย่าลืมนะใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้ใช้งานเนี่ยก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะกดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหญิงจะได้พาชมรถยนต์เข้าใหม่สวยๆใหม่น้อยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะยังไงวันนี้ขอตัวไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถสวยๆคันใหม่คันหน้านะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย